สวัสดีค่ะ พบกับโฉมรีวิว อี พี ที่หก ก็สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมา unbox กระเป๋ารุ่นใหม่จาก A Treasure Box นะคะ อันนี้ก็คือของเพิ่งมาส่งวันนี้นะคะ แล้วเราก็กลับมาจากที่ทำงานก็แต่งหน้าแต่งตัวเพื่อจะมารีวิวน้องกระเป๋าใบใหม่ของเรานะคะ ก็เพื่อนๆก็คงเห็นจากปกคลิปแล้วนะคะ ว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ ก็บอกก่อนอันนี้จะเป็นรุ่น A Treasure Box Layer Size M นะคะ ที่ X กับเอ่อ Keds Thailand นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะสวยไหมนะคะ มาแกะกันเลย อันนี้เขาก็จะแพ็คมาแบบนี้นะคะ ก็แบบเดิมเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่แบบบ่งบอกว่า X กับ Keds เนาะ อืม ก็จะมีใบเสร็จแล้วก็ใบห่อกระเป๋านะคะ กระดาษห่อ นี่นะคะ คือจะบอกว่าใบอะเล็กมาก คือเราไม่ไม่ได้ชอบนะไซส์ S แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น เอ่อ X กับ Keds Thailand นะคะ แล้วก็จะเป็นกระเป๋าแบบ two-tone เนาะ หรือว่าทำกับ Canvas เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ อันนี้เราจองได้รอบพร้อมส่งนะคะ เหมือนเดิม นี่ ไม่ได้ตื่นเต้นค่ะ เพราะใบมันเล็กมาก นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าแคนวาสนะคะ ขอบก็จะเป็นหนัง อ่า หนังตีลายนะคะ หนัง พี ยู เนาะ ไม่ใช่หนังแท้นะ ให้ดูข้างในนะคะ นี่ รุ่นนี้ไซส์ S นะคะ เขาจะมีมาให้ทั้งหมดสองสายนะคะ จะมีสายเล็กแล้วก็สายสะพายแบบ cross body เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะรีวิวให้ดูแบบนี้เลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นสายนะคะนี่ ด้านในนะคะก็เป็นสามช่องเนาะ อันนี้กระเป๋า เอ้ย อันนี้ถุงผ้านะคะ ก็จะเหมือนรุ่นก่อนๆนะคะ นี่ มีการ์ดมาให้เนาะ ทุกรุ่นทุกใบก็จะมีการ์ด อุ้ย เป็นปั๊มทองด้วยทุกคนดูนี่ สวยนะ คือแบบ มันเข้าได้กับเกือบทุกลุคนะคะเนาะ เพราะว่าหนึ่งเป็นแคนวาสนะคะ เข้าได้เกือบทุกลุคเลย เป็นผ้าแบบนี้เลยอะทุกคน สวยมาก ด้านหลังนะคะ ข้อดีเลยนะคะ ที่ทำเป็นหนังแบบนี้เนาะ เพราะว่าถ้ามันเป็นแบบผ้าสีขาวแคนวาสแบบนี้ อาจจะมีการดูดสีจากเสื้อผ้ากางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โอ้ย อันนี้ก็สวยนะ ก็กลายเป็นทั้งหมดสี่กี่ช่องอะสามช่องใหญ่นะคะ แล้วก็มีช่องด้านหลังเนาะ ช่องด้านช่องเล็กด้านในก็มีเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาประกอบสายให้ดูนะคะ อันนี้สายเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นสายเล็กนะคะ เอาไว้คล้องแบบนี้เนาะ นี่ มาประกอบ อันเนี้ยข้อเสียเลยคือมันแกะค่อนข้างยากนะคะทุกคน ตรงจุกเนี้ย คือแบบบางทีก็กลัวดึงแล้วมันจะหลุดติดออกมาด้วยเนาะ ทั้งหมด เลย นี่ มันก็ดึงไม่ยากนะวันนี้ นี่เขาจะพันพลาสติกตรงนี้มาด้วยนะ ตรงหูกระเป๋า จะบอกว่ารุ่นเนี้ยคือหมดไวมากๆ หมดไวมากจริงๆ เพราะว่าหนึ่ง ด้วยความที่มันดูแบบเปลี่ยนแนวด้วยเนาะค่ะทุกคนเนาะ มันมีแบบแคนวาสมาผสมเนาะ ปกติ Atreasurebox ก็จะเป็นลายหนังอยู่แล้วเนาะ อันนี้เขาก็จะมีผ้ามาผสม ราคา เดี๋ยวนะ จำไม่ได้อะ ราคาก็แอบสูงไหม ราคาก็แอบแอบสูงอยู่นิดนึงนะคะ ทั้งหมดก็ประมาณ สองพันเก้าร้อย กว่าบาทเนาะ รวมส่งแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่นางแบบ X กับ Keds Thailand เนาะ ก็ต้องมีไหม ก็ต้องมีค่ะ นี่ อันนี้คือเราใส่หูแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ คือคล้องแขนไม่ได้หรอก แต่เอาไว้ถือได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ cross body เนาะ นะ ประกอบแป๊บนึง ขอดึงก่อนเราต้องเลื่อนเป็นรูสุดท้ายนะคะ เนาะ อือหือ รุนแรงมาก <laughs> นี่นะคะ ก็มีมาให้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รูนะคะทุกคน เราก็จะเลื่อนเป็นรูในสุด เพราะเราสูงนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เนาะ ถ้ามันสั้นๆมันก็จะดูตลกนิดนึง นี่อันนี้ก็แอบ แกะแบบออกจากหมุดง่ายอยู่นะ อันนี้ก็คือประกอบเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นวิดีโอด้านข้างนะคะ ตอนที่สะพายแบบ cross body ให้นะคะ ก็อันเนี้ย เออเราสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ก็เปรียบเทียบจากวิดีโอได้เลยนะคะ อันนี้ก็ถามว่าสวยไหม สวยค่ะ แต่มาดูกันนะว่ามันจะจุของได้เยอะไหม เดี๋ยวเอากระเป๋าแป๊บนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่เราใช้ทุกวันเลยนะคะทุกคน เริ่มเย็นแหละ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองใส่กัน เราจะเอาเฉพาะที่แบบสมมุติว่าเราไปคาเฟ่แล้วกันเนาะ เอากระเป๋าตังไปหนึ่งแล้ว แอลกอฮอล์ ลิป อ่ะ ลิปหนึ่งแท่งนะ อ่ะ เมื่อกี้ลิปมานี่ก็ลิปสี อ่ะ อันนี้ไปด้วย พอ มาลองดูกันนะว่ามันจะใส่ได้ไหม ก็เริ่มจากเราใส่โทรศัพท์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ ใส่เข้าไป ใส่โทรศัพท์ได้นะทุกคน นี่ เห็นไหม ใส่โทรศัพท์ได้ กระเป๋าตังค์ใบเล็กนะคะ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์เนาะ นี่ใส่ให้ดูนะคะ ลิป หนึ่งแท่ง สองแท่ง อ่ะ หากุญแจรถไม่เจอนะ ก็ อันเนี้ยก็เหมือนจะใส่มันก็จะเต็มนะ อ่ะ ป๊อก นี่ แต่ปิดได้ไหมมาดู อืม ปิดได้นะทุกคน แต่ว่า อ้วนมาก <laughs> กระเป๋าบวมมาก อันนี้คือบวมแบบเต็มแล้ว เพราะว่าหนึ่งมันน่าจะ ติดกระเป๋าแล้วก็โทรศัพท์ด้วยเนาะ กระเป๋าตังค์นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาเทียบไซส์กับไซส์ M ให้ดูนะคะ นี่ ชึ้ง ดูไซส์ค่อนข้างแตกต่างกันเลยเนาะ นี่ อันนี้ไซส์ M นะคะ Layer ไซส์ M แล้วก็ Layer ไซส์ S นะคะ นี่ แต่สวยอะ อนาคตก็อยากให้ทางแบรนด์นะคะทำเป็นไซส์ M เนาะ ถ้าเป็นไซส์ M นี่คือจะขายอันนี้ทิ้งเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกระเป๋าใบเล็กอยู่แล้วเนาะ ก็จะเป็นนานๆทีจะใช้นะคะ ใบเล็กๆเนาะ อยากรู้นะคะว่าวิธีซื้อกระเป๋าของแบรนด์นี้นะคะ กดจองยังไง สั่งซื้อยังไงนะคะ หรือว่าโอนเงินอะไรแบบไหนยังไงนะคะ ก็ย้อนไปดูคลิปเก่าของเราได้เลยนะคะ เราก็จะบอกตั้งแต่วิธีกดจองนะคะ วิธีการจองของกระเป๋าแบรนด์นี้นะคะ เนาะ ก็อย่าลืมไปย้อนดูคลิปเก่าด้วยนะ ตอนนี้ก็หมื่นวิวแล้วนะคะทุกคน ก็มีคนมาคอมเมนต์นะคะว่าลองใช้ทริคเราไปกดจองแล้วก็สามารถกดจองได้นะคะ ก็อย่าลืมนะ ใครอยากได้ กระเป๋าแบรนด์นี้นะคะ A Treasure Box อย่าลืมไปดูคลิปเก่านะว่าวิธีกดจองวิธีสั่งซื้อทำยังไงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋ารุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ทางแบรนด์เขาออกมานะคะ ตอนนี้เนาะ ก็อันนี้มันก็จะมีแบบ collab กับ Keds ใช่ไหมก็จะมีรุ่นรองเท้าด้วยนะคะ แต่เราไม่ได้ซื้อเนาะ เพราะว่าซื้อใบนี้ก็ไม่มีตังค์แล้วค่ะ หมดแล้ว <laughs> อนาคตถามว่า อ่ะ ถามว่าขายไหม อาจจะขายใบนี้ออกก่อนไซส์ M นะคะ เพราะว่าไซส์ M คือเราใช้ทุกเกือบทุกอาทิตย์เนาะ เวลาออกไปข้างนอกนะคะ อันนี้จะจุของได้เยอะกว่านะคะ แต่น้ำหนักนะก็ แต่น้ำหนักนะคะ ทั้งสองใบเนาะ ก็ บอกยังไงอ่ะ คือมันก็มีน้ำหนักอยู่แล้ว เพราะหนึ่งเขาใช้วัตถุพวกอ่ะเป็น บอกไม่ถูกอ่ะเนี่ย เป็น bucket เป็นอะไรแบบนี้เนาะ มันก็ค่อนข้างจะมีน้ำหนักอยู่แล้ว ทั้งหนังกระเป๋าด้วยนะคะ สายด้วย ก็ถ้ายิ่งใส่ของเยอะของหนักนะคะ ก็จะมีน้ำหนักอยู่แล้วค่ะ แต่ถามว่าสวยไหม สวย <laughs> สวยจริงๆ ให้ทุกคนดูแล้วก็คอมเมนต์ละกันว่าใบนี้สวยไหมคะ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์อะไรมาก็ได้เลยนะคะ หรือว่าคลิปหน้าอยากจะให้เรารีวิวอะไรก็บอกมาได้เลยนะคะ วันนี้ก็หมดแล้วมาแบบสั้นๆเลยนะคะ รอบหน้าถ้าสมมติว่าทางแบรนด์เปิดจองอะไร ถ้าสมมติว่าเราชอบเราก็จะกดจองแล้วก็กดซื้อมารีวิวให้ทุกคนดูเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายเนาะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปวันนี้เลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าวันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายนเราก็ถูกหวยค่ะ <laughs> บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย